โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเรียนกันเลยนะครับว่ามันเรียนยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็แค่เข้าไปตรงที่ Facebook ตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปที่กลุ่มตัวนี้เห็นไหมแล้วเราก็จะได้กลุ่มนี้มาเห็นไหมครับพอได้กลุ่มนี้มาเพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่ผมเปิดไป สิบสาม รุ่นเห็นไหมครับเนี่ยจำนวนคนที่เข้าเรียนคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คนนะครับรุ่นละร้อยคน แต่รุ่นนี้ยังไม่เต็มนะครับรุ่นละร้อยคน พอเราเข้าไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปที่ตรงหัว ตัวนี้เห็นไหมครับสามขีดข้างบนแล้วเราก็ไปตรงคู่มือเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนเลยเพื่อนๆจะเรียนอะไรครับสมมุติว่าจะเรียนอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูสักอันนึง อ่ะอยากจะเรียนเรื่อง encoder เราก็จิ้มไปแล้วเราก็เรียนเลยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นวิดีโอให้เราเรียน ถ้าเราพลิกปุ๊บมันก็จะใหญ่ให้เราปกติเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยวิธีการต่ออะไรพวกนี้ หมดเลยนะครับ หรือว่าเราอยากจะเรียน ปัญหาหน้างานเรามีปัญหาเรื่อง config servo อ่ะเราก็เข้าไปที่การ config servo เห็นไหมครับมันก็จะสอนวิธีการ config servo ให้กับเพื่อนๆเลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆติดปัญหาติดปัญหาทำไงครับ ผมจะมีไลน์ให้ไลน์ให้เป็นไลน์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับอ่ะอย่างน้องคนนี้เห็นไหมครับเขาก็ถามเนี่ยเขาถามเข้ามาเห็นไหมครับอ่ามีคำสั่งไหนที่เหมือนกับคำสั่ง ไอ แอล ไอ แอล ซี ของโอมรอนบ้างครับเนี่ยผมก็ตอบไปเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยอยู่ที่ เนี่ยเห็นไหมการใช้ฟังก์ชันเห็นไหมครับ เอ็ม ซี กับ เอ็ม ซี อาร์ ผมก็ตอบเขาไป มีปัญหาผมคอยดูแลอยู่เสมอเห็นไหมครับเขาก็จะบอกอะไร ผมถามเขาว่าคอร์สของผมคอร์สเรียนของผมเนี่ยช่วยอะไรได้เยอะไหมเห็นไหมครับเขาก็จะตอบมาว่าช่วยได้เยอะ ครับ มีคำสั่งที่ผมไม่รู้เยอะแยะมากมายครับเห็นไหมเขาเขาจะตอบมาเห็นไหมเยอะมากเลยครับเนี่ยครับคุณก็มีความปฏิสัมพันธ์ของผมเหมือนกับผมเนี่ยอยู่กับคุณตลอดเวลาเป็นผู้ผู้ช่วยคุณตลอดเวลา นี่แหละครับ การเรียนคอร์สออนไลน์ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคนะครับ